เริ่มครับ
อันนี้จะเป็น ชุดสายพานลำเลียงนะก็คือจะเริ่มจากจุดนี้ ถ้าเกิด สภาวะการทำงานนะฮะก็คือสีเขียวก็คือ run สีแดงคือ stop คือหยุดการทำงาน สีเหลืองก็คือเป็นการ reset หนึ่งระบบ ทีนี้ถ้าเราจะ run ก็คือเราก็กดเพื่อให้สายพานทำงาน ทีเนี้ยระบบของเราจะสามารถวน loop การทำงานได้จุดเริ่มต้นก็คือที่ตัวนี้ หุ่น อันนี้จะเป็น คิสแวนแดมของหุ่นของ robot ระบบเราอะสามารถทำงานได้แล้ว ทีนี้ก็คือเอาระบบสื่อสารกับหุ่นยนต์ ผ่านตัว โปรแกรมนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้ามาเปิดเข้ามาในตอนหน้าตอนแรกนะฮะ ก็จะเป็น หน้านี้ การเข้ามาครับก็คือกด F1 เลือก ที่ run กดเลข2นะฮะตาม operate เลยฮะ แล้วก็เลข3คือ operation จากนั้น เราจะ run โปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม1เราก็กด servo on ตอนแรกมันจะไม่มีสัญลักษณ์ servo ฮะถ้าเกิดเรากด servo ปุ๊บservo เราก็จะ on ก็จะมีไฟปุ๊บเราก็กด start กด start ตอนนี้ หุ่นเราพร้อมที่จะทำงานแล้ว รอรับ วิ่งที่มาที่ step ที่4คือรอรับชิ้นงานแล้ว จากนั้นก็คือตัวนี้ order product ก็คือการเลือกชิ้นงาน แต่ละแบบเข้าไป เลือกจำนวน อันนี้เลือกเป็นสีเหลือง 5 กด enter จะมีสัญลักษณ์ไฟตัวนี้ก็คือจะทำงานอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องมากด start คือกด start แค่รอบเดียว เมื่อชิ้นงานมาถึงก็จะจ่ายชิ้นงานไป ครับผม เอาต่อมาชุดนี้ ชุดนี้ก็จะเหมือนกันก็คือเราต้องมาเปิดโปรแกรมก่อน ก็จะ run มาที่ step ที่ 9ดูสัญลักษณ์ servo on มันจะมีกรณีที่ว่า อันนี้ต้อง reset ก่อนแล้ว stop reset ปึ๊บ เดี๋ยวผม servo off ไปก่อนก็ได้ โอเค ในกรณีที่ถ้าเกิดเรา run แบบเราไม่ได้ on servo มันจะมี alarm เข้ามา Yes พร้อมที่จะ start โปรแกรม มาแล้ว ก็จะแจ้งเตือนว่า alarm คืออะไร servo is off ก็คือเราให้เราไปเปิด servo วิธีการที่จะเคลียร์ alarm ก็คือกด reset เราไปกด servo on ปุ๊บก็เดี๋ยวจะมีไฟสีเขียวขึ้น ปุ๊บเรากด reset ก่อนสักทีนึง reset ก็คือเรียงตามเบอร์นะฮะ reset ไปที่ step ที่ 1 พอเรา start yes วิ่งมาที่ step ที่ 9 แล้ว คือ ตัวนี้ก็รอเหมือนกัน สถานะก็คือเป็นไฟสีเขียวเหมือนกันทุกเครื่องนี่คือพร้อมทำงานแล้ว เช่นกันกับสองฝั่งนู้นสองฝั่งนี้ง่ายเลยก็คือเงื่อนไขของการทำงานก็คือมี product วิ่งเข้ามาชนเซนเซอร์ ชนเซนเซอร์ปุ๊บก็จะรับเข้าสู่ระบบ เราก็แค่ดูสภาวะว่า เป็นไฟสีเขียว โอเคจากนั้นเรา การ run นะฮะก็คือเราปล่อยตัว รางเข้ามาสู่ product เลย หนึ่ง
อันนี้ก็คือการประกอบ
ใช่ครับ
ชิ้นส่วน เดี๋ยวพี่อธิบายต่อเลยก็ได้จะได้แบบว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้
ต่อมาเมื่อประกอบเสร็จแล้วฮะก็จะเข้าสู่ testing ก็คือจะเป็นการตรวจเช็คด้วย vision sensor ก็จะรับชิ้นงาน เข้ามาตรวจสอบผ่านกล้องแต่เราจะเห็นไฟกล้องตอนที่เขาตรวจสอบ พอตรวจสอบเสร็จแล้วนะฮะก็จะ ปล่อย ชิ้นงานต่อมาที่สถานีที่เรียกว่า sorting ก็คือการจัดเก็บ ก็จะ detect ที่เซนเซอร์แล้วก็ รับเข้าสู่กระบวนการ ก็จะทำงานเร็วนี่ก็จะผมใส่สีเหลืองเป็น 5 ก็คือ จะ ทำงาน 5 รอบ